บ่ปิดบ่ปิดก็สร้างเรียกว่า
กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนๆที่รอได้รับฟังทุกท่านนะครับผม
เออ
มื้อนี้พี่น้องอาจารย์ทุกท่านมาพอกับพวกเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผม
ลุกย่าง
ดินคือพันธุ์แต่ว่า
ตกข้างหัว
ก็พาพี่น้องอาจารย์ทุกๆท่านเฮามาออกหมายคือเก่าแล้วครับผม
ใส่นกก่อน
หมายจะเป็นมะโคกหน่อยนะครับอู้นั่นนั่นนั่น
บ้านห้องบูบูบ่บ้านนก
นั่นนั่นนกบินมาแล้วนั่นสองตัวผุนผุนคู่หนึ่งผุน มากับอาจารย์หลายๆท่านนะครับผม อาจารย์ท่านแรกนะครับผมอาจารย์ไส้นะครับผม ตัวได้มามื้อนี้
โลโก้เหมือนเดิม
เพราะว่ามีนกตัวเดียว <laughs>
ตัวเดียว
ท่านต่อไปคุณพ่อเซียนแล้วครับผม
ครับผม
ตัวไหนที่เด็ด
หอมร่วมสายหล่าที่เก่า
โอ้ย
หอมร่วมสายเดิมพัน
หอมรวบสายเดือมัน
ผมรวมมาถืออัดแท้เลยวันนี้เอารวม
ท่านต่อไปกับคุณพ่อเดชนะครับผม
สวัสดีครับ
ตัวไหนตัวไหน
เอ่อลาวรุ่ง
อุ้ยดาวลุง
ดาวดวงดาวดวง
ดาวรุ่งดาวรุ่ง
ท่านสุดท้ายเฮากับจ่าเตี่ยนะครับผม
ดาวโรยเลย เป็นดาวโรยแท้
จ่าเตี่ยมากับเจ้าลิงลมนะครับผม
ดาววิ่งป่า
ลิงลม
เดี๋ยวก็ดิ่งล่ม
ลิงลมสายมันนะครับผม เดี๋ยวจังมารอลุ้นน้ำกันนะครับผมไม้ก็เป็นบันโคกน้อยนะครับผมอำเภอน่าจะรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม แต่ตอนนี้นกปลาเงียบมิดอิ่มซิมนะครับ
นั่นเลยนกด่างตัวนี้
มันเที่ยงไอ้ตัวนี้เที่ยงหรอบ่
เที่ยง ห้าโมง
หาโมงกว่าเกือบเที่ยงแล้วนะครับผม นกปลาบ่คันจักโตนะครับ โอเคครับผมพี่น้องอาจารย์แล้วจังมารอลุ้นน้ำกันนะครับผม ไม้แหลกจะแหกมันหรือบ่ หอมรวมจะออกซึกแล้วบ่นี้เป็นยังไงนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับ โอ้ จัดเดี๋ยวนะครับผมอาจารย์เดียดจัดก่อนหมูนะครับผม พูดนะ นั่งโปดอยู่นะครับ เสียงเล็ก จี๊ดจี๊ดจวดจวดจัดจัดนะครับผมนกป่านะครับผมเสียงหลาบแสบนะครับผม อ่าแต้มแรกของทีมงานมาแล้วนะครับผม
ขนาดโลโก้ยังบ่หมานทอเนาะ
ผู้รับเหมาไล่ไงก็มากันนะครับผม มืดถีบมืดแดนมาแล้วนะครับ
เหมือนบ้านแล้วจังหวัด
สิริฮุบ สาดแล่นกับบันนี้ละ
ขี่รถไปหาฝนแล้วป่ะ
หมาเนี่ย
ผู้ใดได้นกก็นั่งตากฝนอยู่หันละพวกผู้ใดนกไปเขาห่มก่อน
เอาบ่วงมาบดพี่เด้อ
งึดไหลาย
โอ้ยจักหลังเนาะบ่วงเพิ่น
มันดิ่งลงเลยไหมจับอยู่งานสีพี่ดีลงเลย
มองมองโตกซี่ใช่ที่ว่านี่มันมองไอ้ตึงหัวเจ้าเขาว่า <laughs> โอ้ยแม่นดีเนาะ
ดิ่งจุดลงเลย
ประกันมองขามนะครับแลกมัดวัดมันนะครับผมจุ่มเดียวซี่ต่อมองนี้ เจ้ายังก่อนกเพิ่นดาวลุง
ดาวลุง
ดาวลุงจัดแต้มแรกของทีมงานให้แล้วนะครับผมปลดล็อกแล้วมื้อนี้ แต้มต่อไปก็คือฝนตกค่ำนะครับ เดี๋ยวไปหาหมอง ซื้อกับเขาวกับน้ำมากินซ่อมอาการฝนก่อนนะครับผมอาจารย์ เดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกันอีกเทื่อนะครับผม
มันมาทางไหนไป
อาจารย์เตี้ยกับภาคกินแต่แหวว่าเป็นทายแบบนี้
เสียงบางนีบ่เล่นมันคู่กอก
แม่น
มันคือเล่นดี
หัวของแท้เนาะ
ห่วย
ลิงลมเนาะฟังแต่ซื่อเป็นหยังคันลมมามันขันหลุดคันบ่มีลมมันยังบ่ค่อยขัน คันที่ว่าบักลิงลม
ลากได้ต้นโดนตัวนี้
โอเคครับผมอาจารย์เดี๋ยวรอลุ่นไม้ต่อไปนะครับผมลุ่นฝนไปนํนะครับ ครับผมอาจารย์ ฝนใหญ่มาแล้วนะครับผมกำลังได้ใช้นกลักเดียวนะครับ ฝนที่มาแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาจอดกินข้าวกินน้ำซะก่อนนะครับผม โอ้บรรยากาศนะครับ
มันก็สิรับเดียวเท่านั้นนะบุญ
ใช้นกลักเดียวบ่
ฝนเอาผมมาใส่นี่รักหนึ่งกับมือ
เนี่ยพากันไปหาหยังปลาขอนบ่ ก็ต้องล้างดอกก็สิไปล้างน้ำแนวนั้นซ้ำบ่ล้าง
สองมือสามมือก็พวกเดียวเขา
โอ้ยมีแต่แหง เขาอยู่บอกว่าไปกินกับอันนี้
เอา ใครหลาบเขาออกมา
พูดบอกว่าคืองาม
หลาบปลากระป๋อง
หอมยังนี่หอมยัง
เอามากินกับเขาเนี่ย ดังไฟกี้บ่หอยติล่ะปะ
กินดีโผล่เด้
โอ้ย
ไก่ยังดิบกว่าดิ
โหดเกิน
รู้ว่าสวยมากวะมันบ่สวยนี่หันบ่
ไว้จูบพี่ตัวน้องงามบ่
โอ้เขามาไหนพี่มันไปนี่มองนั่ง
กินข้าวกินน้ำน้ำกันนะครับผมอาจารย์
ไปเจ้าขึ้นเทิง
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเราก็จะไปกินเหี่ยวนะครับ
โอ้ย
หัวคันฝนบ่ตกบ่แห้งดอก
รอด
มีมี มีคนหนึ่งอยู่บ่เหี่ยว
สุดยอดแล้วนะ
บ่ได้กินเหี่ยวมันหมู
เดี๋ยวไปไหนได้บ่ขึ้นได้นี่
ตัวนั้นก็อันเดียวกันนะอีกกระป๋องหนึ่งนะ
เข้ามาข้างนอก
ปลาหลาบปลาเหลือบบ่อยู่
โอ้ย เขาป้านี่บ่มากินเด้อ
ห่วยเจ้าจะกินยังขันเจ้า
กินยังเสร็จมัน
กิน ปลาแบบนั้น
มันอาหารทะเลบ่
คือบ่ซื้อเกลือมา
มันก็มีเท่านี้ตัวปลา
อาหารทะเลตัวละไม่ห่วยบ่
ปลากระป๋องก็มีเท่านี้ตัว
นั่นแบบนั้น
เดี๋ยวนั้นก็ว่ามันกินยากอยู่
บ่ยากมันบ่ได้ลงกินคือ นี่ดอก
โอ้
มาถูกมาก
โอ้ยไม้ตัวนี้เกี่ยวเขาออกแล้วโอ้เสียดายได้มีนกหวงอยู่เนาะ
นี่อยู่แล้ว
จะมาแก้แค้นให้อาจารย์เจียมมื้อนะ
นี่นี่คือเก่า
ก็บอกมันดึกหน่อยเกมแล้วนี่
อืม
มันมุ้ยหมองใส่บัดนี้มาอีก
ผลยามมีหมองใส่
เอาพี่พี่ยักเอาพี่
ฝนสิตกบัดนี้
โอ้ยนี่แหล้วมันลงร่องพอดีนี่ไปหันบ่ลง
ว่าจำไปจำมาตกลงในปองเลยได้นำไปจำอยู่ขี้ดินเลย
กองน่ะตื้น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะด้วย
เจ้าคือว่าเทมาใส่ตัวนี้
โอ้มันแคบ
โอเคครับผมอาจารย์เดี๋ยว
จะด้วยจะเดี๋ยว
มันแคบมันแคบ
กินข้าวนำกันนะครับผมเดี๋ยวจังรอลุ้นเบิ่ง ว่าจะใส่นกลักเดียวบ่มื้อนี้
ข้าวกินข้าวกินข้าว
ฝนใหญ่มาแล้วนะครับ กินข้าวแล้วนะครับผม ฝนก็กำลังหยุดตก จะมาใส่ไม้ สุดท้ายนะครับปิดท้ายรายการของมือนี้นะครับผม
นี่นี่ร้านนี้แฟน
รถมือได้ใส่นกลักเดียวครับลักที่สองนี่สิเป็นจังไดนี่ โซ่ความหมานมึงนะครับ โอ้คนหมาน ห้าโมงโอ้สี่โมง สี่โมงเย็น
คนหมานคนหมาน
เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันไม้นี่
เด้นี่พระเจ้า กันมันบ่ใครทางกันนิดหมดเลยนี่
บ่ได้ยังมีแต่ลบลบแต่ฝนอยู่พอปานนี้นะครับ เอาลาดนี่บ่ข้างทาง
เฮ็ดเฮ็ดอย่างเดียว
ใช้จุ่มไว้เลยแหลกมัดวัดมัน หาเมืองเมือง
เออใช่ล่ะเดี๋ยวสิใช้เอง
ไม้เหลือเหลือก นี่ครับ
สิไปนอนเด่นอยู่รถพุ่นหรอกใช่ล่ะแฟนด้านไผล่ะใส่นี่
นี่ ใส่รถเจ้า
อ้าวเดี๋ยว
นกมัน นกบ่มันเขาจะไปหาทางอื่นหรอก
จะมีหมดอันแนวนี่วะ
เออหมดมันก็บ่กัดนกหรอก
จะไปสู้ห้างเขาสิ
เดี๋ยวจังมารอลุ้นนำกันนะครับผม นะครับลักหนีวัดมานกับหอมรวมนะครับ นี่นะครับหอมรวม หอมห่มอยู่นี่ครับหอมห่ม สวนลิงลมอยู่นี่นะครับผม เจ้าลิงลมนะครับ อยู่นี่นะครับ นี่นะครับต้นเทียมก็ได้ โอ้ฝน มืดอือคือ หาหมองนั่งบ่ทันมีอยู่ ปลาอยู่ข้าที่ล่ะ นี่ดิ ไปเตี่ยเขาปลาอยู่ข้าเฮา นี่จะไปลบอยู่ในปลาอยู่ข้าตัวนี้ โอเคครับผมอาจารย์ รุ่นมึงนะครับผม จวดจัดฟัดบึ้มบ่ มิดปันบ่หอยไข่นะครับผมสำหรับลักหนีนะครับ บรรยากาศบ่ไห้นะครับผม นกตอขันขึ้นเงียบ มีดซีรีหากมีงานเที่ยว งึดหลาย เหี่ยวไปอีกวันนะครับ ได้ยินเสียงนกคู่อ่างนะครับอยู่ทางบน อ่างมันสิบก็ค่ำหมดแล้วครับ แต่ว่าหากบ่อ่างตลอดครับที่แน่ๆสิบมีแท้แน่นอน มันบอกมานะครับ ให้ให้อาจารย์สายใหญ่นำไปจัดอยู่ไปจัก อ่างเสียงกลางกอกกอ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 อยู่ สิบสิบกว่าค่ำมีดอก คู่บักโดนหนึ่งยังบ่ทันเศร้าอ่างอยู่
ลูกเครื่องมือกับขันหลายเหมือนกันหนู
หลายแล้วทางผุนแต่ว่าทางเฮามันบ่มี
ที่เห็น
เงือดหลาย อู้นกอ่างตัวนี้แม่ ไปแต่ไปนำเอาอยู่ขันอากาศดีๆอากาศเถือกบ่ดีบัดนี้
สมหัวดูอีกตัว
ก็คือเก่าล่ะครับผมอาจารย์ ใครต้องการนกฝึกนะครับผม หรือว่าจะเป็นนกตอนะครับ ก็ยังมีแบ่งคือเก่านะครับผม ขึ้นมันมัน ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ หรือว่านกผึ่ง นกเกือบพ่อฝึกนะครับกำลังจับขึ้นชานก็มีอยู่นะครับ ก็โทรกิงกลางกันเล็บแก็บกันเข้ามานะครับผมที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับ มื้อนี้บ่มานดอกพี่น้องอาจารย์เลย บ่มานคักบ่มานแน่ บรรยากาศบ่ไหนะครับ เที่ยวลบตะฝน เบิดมือใส่นกสองหลักนะครับผมได้ตัวหนึ่ง เบิดทุกคนได้นกตัวเดียว พูนนกมานเพิ่นนะครับ เพิ่นใส่พี่นกมาน คัดหมดแล้วนกมาน มียังขนคือผุเต็ม
ของแท้แนวนะ
โอ้ของแท้แท้วะ
เห็นก่อนนกเกาะ
โอ้ยว่าดึกพูดทิ้งต้ม
ได้ยินงูกินกบมันอยู่ซื่อใดไอ้
ทีเด่น
แอบแอบอยู่หั่นโอ้ย คือคือกันในหั่นน่ะ มึงแล้ววะ ต้มยำต้มยำงูสิงจังหวัดวะหอดหกแห่งในกลางหน้านะครับ โอ้ย เหี่ยวคักเหี่ยวเนี่ยได้พี่น้องอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ
ยางน้ำกลนกันตายตาย
โทรเข้ามาได้ครับผมผู้ใดอยากได้นกฝึกนะครับ หรือว่าจะเป็นนกตอนะครับ มึง นี่นกมันไปเดินอยู่ได้อยู่หัน มองมองว่าคู่อ่างไหม ฮะ แม่นบ่ นะครับ
ยางเรียกหนา
ยางเรียงแถวกัน ต่อยต่อย หัวตกเตเสะนะครับมุยไฮมัน สี่ต่อแต้มเดียวนะครับผมโอ้
คนหมานเขาลีล่าอยู่คนหมาน
ส่วนเจ้าลิงลมกับบ่มีนกเขาเทียมจักโตเลยนะครับ
เห็นว่าได้
เบิดนี่ละมีนกบ่เทียมตัวเดียว ของพญเดชลงอากลากเสร็จขอหลอ นั่นละ เบิดมือเห็นนกอยู่ตัวเดียว เรือหันเห็นแต่ฝนนะ โอ้ยมาขี่รถมาหากินปลากระป๋องเข้ามาไกลแท้ กินอยู่แถวบ้านก็สิพอได้กินอยู่ได้เนาะปลากระป๋อง
ลูกตัวบินมาบ่กลับมาเลย
จำเหี่ยวสามอัน
มาอยู่บ่กลับมา เลยได้มีทำไร
สภาพไม้ก็ดีดีนะครับผมแต่ว่าอากาศบ่เป็นใจนะครับ
มีไปใส่หันบ่มาเด้อ
ครับผม ก็เก็บนกเซ็ตเป็นทีเรียบร้อยสุขูสุคนแล้วครับผม บ่มีคลิปมันๆให้พี่น้องอาจารย์เฮาได้รับชมหรอกนะครับผม รู้สึกว่าโอ้ บ่ไปทาซะเหลือเกินถ้าเป็นแบบนี้ อากาศบ่เอื้ออำนวยนะครับ ก็เลยได้แต่เหี่ยวกันทุกคู่ทุกคนนะครับผม โอเคแล้วครับผม ก็ คือว่าล่ะครับผม ใครอยากได้นกตอหรือว่าจะเป็นนกฝึกหรือว่าจะเป็นคลื่นมันมันก็โทรกิ่งกลางกระแลบแก็บกันเขามาได้นะครับผม ที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับผมสายเสื่องนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผม ก็มื้อนี้ก็สิบ่ได้เว้าหลายอย่าห่างแล้วนะครับผมพี่น้องอาจารย์ ฝนสิมาอีกแล้วนะครับผมทั้งค่ำทั้งฝนตกเบิดมือได้ใส่นกอยู่สองหลักนะครับ สายเสื่องนกเขาใหญ่ต่อดินก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับผมไปณโอกาสนี้นะครับผมก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านนะครับอุ้ยผู้น่ะเนี่ยมึงหนาแต่ละคน
พิจารณาโหดๆหานกนกไส
หนาโหดโหด โหดมันห้า
นกไสสิมาไก่เนาะ
นกนกที่บ่โหดขึ้นหน้าตา โอเคครับผมบ๊ายบายครับ